เก็ง limit แคลคูลัสแนวคณิตหนึ่งปี 68 ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ PAT หนึ่งรอบตุลา ห้าแปด เดี๋ยวมาดูว่าแก้ยังไง โจทย์กำหนด limit x เข้าใกล้ สอง ของ x กำลังสองบวก x ลบหกหารด้วย square root หนึ่งบวก fx ลบสามและผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ หก และก็เป็นการหา f diff สอง น้องจำพี่ไว้เลยนะ ทุกครั้งที่น้องเจอ limit อะเราจะทำการแทนค่าเข้าไปก่อนเนี่ยแทน x เป็นเลข สอง เข้าไปก่อน เจอ x เจอ x เจอ x ไม่ว่าจะเศษจะส่วน ยัดเป็น สอง ยัดเป็น สอง ยัดเป็น สอง ให้หมด พี่ขอมาทดข้างๆนะ พอน้องแทน x เป็นเลข สอง สองกำลัง สอง ตัวเศษล่อเลยสิ ถัดไปแทน x เป็น สอง ตามด้วยบวก สอง แล้วก็สิ้นสุดที่ลบหก คนคนนี้คือตัวเศษ แต่ยังไม่จบ น้องต้องแทนที่ตัวส่วนด้วย ตัวส่วนก็มันก็ตั้งต้นด้วย square root แล้วก็เป็น หนึ่ง แล้วก็แทน x เป็น สอง ก็เป็น หนึ่งบวก f สอง แล้วก็ตามด้วยลบสาม ทันไหม ตัวเศษไม่ยาก สี่บวกสองเป็น หก หกลบหกได้ศูนย์ แต่ตัวส่วนประเด็นคือ มึงต้องเป็นตัวเลขสักอย่างหนึ่งอะเออ ไม่รู้เป็นเลขอะไร ให้ชื่อสี่เหลี่ยมแล้วกัน ทีนี้หน้าที่น้องกับหน้าที่พี่อะเราจะต้องมาเดาแล้วว่าสี่เหลี่ยมเป็นเลขอะไรวะ เช่น ถ้าพี่ให้สี่เหลี่ยมเป็นเลขหนึ่ง น้องว่าศูนย์ส่วนหนึ่งได้ใคร ได้ศูนย์ น้องว่าถูกปะ ไม่ถูกอยู่แล้ว เพราะว่าคำตอบมันได้หก มันไม่ได้ตอบศูนย์ แล้วน้องว่าถ้าสี่เหลี่ยมเป็นห้า มันก็ยังตอบศูนย์อยู่ และถ้าสี่เหลี่ยมเป็นเจ็ด มันก็ยังตอบศูนย์ ถ้าสี่เหลี่ยมเป็นร้อย ก็ยังตอบศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ร้อย ก็ศูนย์ ถ้าสี่เหลี่ยมเป็นพัน มันก็ยังตอบศูนย์อยู่ ทันไหม ทีนี้การที่น้องจะทำต่อจะไปต่อได้ที่ไม่ให้คำตอบมันเป็นเลขศูนย์นะ มีแค่วิธีเดียว คือเวลาน้องแทนค่า limit แล้ว มันต้องได้ศูนย์ส่วนศูนย์ เพราะเวลาน้องเจอศูนย์ส่วนศูนย์น่ะ น้องจะไปต่อโดยการแยกตัวประกอบไหมว่าพี่ conjugate ไหม หรือโลบิตาล diff บน diff ล่างไหม มันถึงจะเปลี่ยนแปลงคำตอบเป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ และข้อนี้มันไม่ตอบศูนย์มันตอบหก ดังนั้นน้องต้องทำให้คำตอบมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมีแค่เหตุผลเดียวคือไอสี่เหลี่ยมอะไอสี่เหลี่ยมมึงเนี่ยคือไอสี่เหลี่ยม มึงต้องเป็นศูนย์เนี่ยไอสี่เหลี่ยมมึงต้องเป็นศูนย์มึงต้องเป็นศูนย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อตกลงข้อกำหนดเราสี่เหลี่ยมมึงต้องเป็นศูนย์เท่านั้น น้องก็มาตั้งเลยว่า เพราะฉะนั้น square root หนึ่งบวก f สองแล้วลบสามมึงคือไอ้สี่เหลี่ยมต้องเป็นศูนย์เท่านั้น พี่ก็ไปแก้หา f สองใช่ไหมย้ายลบสามไปเป็นบวกสามน้องก็จะได้ root หนึ่งบวก f สองเท่ากับเลขสามทีนี้วิธีการถอด root แก้ root น้องก็ไปยกกำลังสองทั้งสองข้าง ซึ่ง root เนี่ยเจอกำลังสองก็จะเจ้ากันหักล้างกันมันก็เหลือแค่ใต้ root ที่เป็นหนึ่งบวก f สองเฉยๆ เสร็จแล้วด้านขวาเนี่ยน้องก็เอาสามไปกำลังสองด้วย เพราะว่าเวลากำลังสองต้องกำลังสองทั้งสองฝั่งสามกำลังสองน้องได้เลขเก้าและเอาหนึ่งไปลบเก้าน้องตอบเลย f สองได้แปดแสดงว่าเขาตั้งใจจะให้ f สองมาเป็นแปดแต่แม่งให้ออมๆหลังจากนั้นน้องเริ่มไปดูตัวโจทย์นะ หลังจากที่น้องฟันธงแล้วว่าเฮ้ยไอ้ทั้งก้อนทั้งเศษทั้งส่วนอะเวลาแทนค่าเข้าไปแล้วอะมึงต้องเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เท่านั้น พอมันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เท่านั้น วิธีการที่พี่เลือกที่จะไปต่อนะ พี่ไปใช้โลปิตาลคือ diff บน diff ล่าง พี่ขอโยงมาลักษณะนี้นะอ่ะมาอย่างนี้แล้วกัน ขอเรียกสั้นๆว่า diff ซึ่งไอ้ด้านบน diff x กำลังสองอ่ะไม่มีปัญหา สอง x บวกลบมันแจก diff ได้ diff บวก หนึ่ง x ได้เลขหนึ่งแล้ว diff ลบหกถัดไปไม่ต้องเขียนได้ศูนย์เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยเวลาน้องจะ diff ในรูป square root ไม่ว่าจะเป็น root รากที่สามและสี่ควรจะต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปเลขยกกำลัง เพราะว่ามันจะได้ไปเข้าสูตรได้ เพราะฉะนั้น square root พี่จะขอเปลี่ยนเขาเป็นหนึ่งส่วนสองนะก๊อปมาก่อนตัวนี้นะ พี่จะขอแปลงหน้าตาเขาเป็นกำลังหนึ่งส่วนสองปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ และมันจะมีหลักการที่ว่าถ้าน้อง diff ฐานที่ไม่ใช่ x เดียวๆ มันจะต้องใช้ diff ไส้ก้อนนี้ไม่ใช่ x เดียวๆ สูตร diff ไส้ยังไงพี่ ถ้าน้องเจอสี่เหลี่ยม ยกกำลัง n ทั้งหมด diff ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมึงคือตัวไส้ ให้น้อง diff ตามปกติ เอา n ตบ n มาคูณข้างหน้าเป็น n คูณสี่เหลี่ยม และเลขชี้กำลังมึงต้องลบไปหนึ่งและเสร็จแล้วมันก็ต้องไปคูณด้วยตัวไส้แล้ว diff อีกรอบหนึ่งย้ำอีกหนึ่งรอบ สูตรนี้ใช้ตอนไหนวะพี่ ใช้ตอนที่ตัวฐานไม่ใช่ x เดียวๆ เราจะคูณด้วย diff ไส้ ซึ่งถ้าน้องสังเกตข้อนี้ดูนะ ตัวฐานอะไม่ใช่ x เดียวๆ มึงคือหนึ่งบวก fx นี่คือตัวฐาน นี่คือตัวไส้ นี่คือตัวไส้เลย เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนเนี้ยน้องต้องใช้สูตร diff ไส้โดยการ diff ปกติก่อน ก็คือตบใครมาวะเนี่ยไอ้ตบไอ้หนึ่งส่วนสองมาข้างหน้า เนี่ยตบหนึ่งส่วนสองมาข้างหน้า และไอ้ตัวฐานตัวไส้อะเหมือนเดิมหนึ่งบวก fx เสร็จแล้วเลขชี้กำลังมันต้องลบไปหนึ่งจากหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองลบไปหนึ่ง หนึ่งก็คือสองส่วนสองมันจะติดลบหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังอ่ะมันจะเหลือลบหนึ่งส่วนสองพี่เหยียบมาอย่างนี้นะเหลือลบหนึ่งส่วนสอง แต่ยังไม่จบน้องต้องคูณด้วยไอตัวไส้เนี่ย มา diff อีกรอบหนึ่งซึ่งไอตัวไส้มึงคือหนึ่งบวก fx แล้วก็ diff อีกรอบหนึ่งข้างหน้าน้องเติมเหมือนเดิมมันยังต้องมี limit x เข้าใกล้สองอยู่เป็นลักษณะนี้ทันพี่นะ ทีนี้พี่ขออนุญาตจัดรูปเฉพาะตัวส่วนเฮ้ยพี่ลืมเขียนผลลัพธ์ว่ะผลลัพธ์คำตอบที่ได้มึงคือเลขอะนะอ๋อมันคือเลขหกน้องเขียนผลลัพธ์มาด้วย ทีนี้พี่จะไปต่อโดยการไปจัดรูปตัวส่วน นะมันยังจัดรูปได้อยู่ไงก้อนนี้นะก้อนนี้นะ เดี๋ยวดูพี่นะ มาถึงไอ้ข้างหน้าหนึ่งส่วนสองพี่เขียนเหมือนเดิม ไอ้ตัวเนี้ย พี่เขียนเหมือนเดิมเป็นหนึ่งบวก fx ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้ว ไอ้ก้อนข้างหลังที่เป็น diff ไส้อะเนื่องจากตรงกลางมันบวกกันอะ diff แจกได้ น้องก็แจกไปเลย diff หนึ่งได้ศูนย์ diff fx มันก็ต้องติดเป็น f diff x นั่นเองและหลังจากนั้นน้องค่อยระดมพลแทน x เป็นสองให้หมดเนี่ย ใช่ไหมแทน x เป็นสองเจอ x เจอ x เจอ x ยัดเป็นเลขสองให้หมดข้างบนพี่คิดเลขไวๆเลยตัวนี้แทนเป็นสองมันจะเป็นสองคูณสองได้สี่ ทันพี่ไหมและสี่ไปบวกหนึ่งได้ห้า ทีนี้มาดูต่อข้างล่าง ข้างล่างมันตั้งต้นด้วยหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ไปคูณกับหนึ่งบวกกับตรงนี้มึงต้องเป็น เอฟ สอง เพราะเราทำการแทน x เป็นเลขสอง มันจะได้ เอฟ สอง ซึ่งพอน้องแทน x เป็นสองอ่ะและ เอฟ สอง ได้ใครวะ ได้แปด มันก็เลยเป็นบวกแปดแล้วก็กำลังลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ทีเนี้ยน้องก็ต้องแทน x เป็นเลขสองทุกที่มันก็เลยไปคูณกับ f diff สองและผลลัพธ์ที่ได้คำตอบไอ้โจทย์แม่งบอกมาแล้วมึงได้หก น้องน้องน้อง พี่ขอมาคิดด้านล่างเลยแล้วกันนะรวดเดียวเลยจะได้ไม่คิดหลายบรรทัดอ่ะน้องดูตาม มันเป็นหนึ่งส่วนสองไปคูณกันหนึ่งบวกแปดจริงๆมันคือเก้าแต่ถ้าเก้าแม่งมองยากเปลี่ยนเป็นสามกำลังสอง แล้วมันยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองเพื่อให้เลขชี้กำลังที่เป็นเลขสองอ่ะมันตัดกัน แล้วมันก็คูณด้วย f diff สอง ทำตามพี่นะ แล้วทีนี้สิ่งที่มันตัดกันได้ มันก็เอาสองกับสองอะตัดกัน มันจะเหลือสามกำลังลบหนึ่งซึ่งเอาจริงๆน้องๆไอ้สามกำลังลบหนึ่งพอน้องตบลงมา มันก็คือหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นทั้งก้อนเนี่ยที่พี่ไฮไลท์เนี่ย มึงคือหนึ่งส่วนสามแล้วมันยังมีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย f diff สอง เพราะฉะนั้นรวมร่างกันสองกับสามได้หกมันจะกลายเป็น f diff สองส่วนหกคนคนนี้คือตัวส่วน แสดงว่าเอาไปรวมร่างกับตัวเศษตัวเศษมึงเป็นห้าหารด้วยตัวส่วน f diff สองส่วนหกผลลัพธ์ที่ได้ มันเป็นหก แล้วหน้าที่น้องก็คือเอาหกเนี่ย ตบไปคูณกับห้า ก็ต้องเป็นสามสิบ ใช่ไหมน้องก็จะได้สามสิบหารด้วย f diff สองไปเท่ากับหก และเอาหกไปตัดสามสิบ เหลือห้าย้าย f diff สองไปคูณหนึ่งน้องก็จะได้ว่า f diff สองข้อนี้ตอบ ห้านั่นเองเขาถาม f diff สองพอดีตอบห้า
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore draft มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน